สวัสดีครับ เอ เอ็น STudio ครับผม Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนะนะสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเป็น power amp ตัวแรงๆกันบ้างนะครับผมก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะฮะ ตัว Micro TEch นะครับผม เอ็ม ที สี่ พันห้า ดี นะครับตัวนี้เป็น power amp สี่ Channel นะครับ Class D นะครับผม ภาคขยายเป็น Class D นะครับหม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่เลยนะฮะตัวนี้กำลังขับแรงๆนะครับผมตัวนี้ กำลังขับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับผมถ้าโหลด สี่ โอห์มจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมเพราะฉะนั้น สิบแปด นิ้ว channel ละ สอง ใบเหลือๆนะครับผมตัวนี้ ชุด สี่คูณสี่ จบจริงนะครับ power แท่นนี้นะครับผม อ่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มก็คือดอกลำโพง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี้ขับได้สบายนะครับ แปด โอห์มนะตัวนี้ให้กำลังขับสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม สองพันห้าร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับเป็น power amp Class D นะครับ สภาพสีสวยนะครับผมตัวนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับผม หม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับอ่านำมารีวิวนำมาให้กับพี่พิจารณาได้รับชมกันนะครับเผื่อมีท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับผมเป็น power amp สี่ Channel นะครับ เอ็ม ที สี่ พันห้า ดี นะครับผม สภาพสีสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมสภาพด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ สภาพด้านหลังของตัวเครื่องนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ สภาพด้านในของตัวเครื่องนะครับ พัดลมระบายความร้อนจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่สี่ตัวนะครับพี่พิจารณาเดี๋ยวจะถามหาว่าพัดลมอยู่ตรงไหนนะครับผม นี่ นะ พัดลมอยู่ตรงนี้นะครับระบายซิงค์ของ Class D นะครับผมภาคขยาย Class D อ่ะ สวยๆนะครับผมแท่นนี้อ่ะเผื่อมีหน้าหนาท่านใดหาใช้งานนะครับอ่า สี่ channel นะครับผมชุด สี่คูณสี่ หรือเหลือสบายเลยนะครับจบมากนะฮะสำหรับ power แท่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม สองพันห้าร้อย ที่ สี่ โอห์มนะครับอ่ะอ่ะสำหรับราคา power แท่นนี้ก็เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น กับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้สุดคุ้มนะครับทำชุด สี่คูณสี่ จบนะครับผม power แท่นนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองทดสอบให้กับพี่พินาได้รับชมกันนะครับ อ่ะตัวนี้ออนเครื่องเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวดูที่ Channel A Channel ที่หนึ่งนะครับ อ่า Channel A ผ่านไปนะครับผม Channel B Channel ที่สองครับ อ่าใช้งานได้ปกติครับผม Channel A Channel B นะครับอ่าเดี๋ยวดูที่ Channel ที่ สาม กับที่ สี่ นะครับอ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยน speakon นิดนึงนะครับผม Channel ที่ สาม นะครับผม Channel ที่ สี่ ครับผม Channel D นะ ใช้งานได้ปกติครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมสำหรับ Power Amp แท่นนี้นะสวยๆเดิมๆนะ ราคาก็เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับทำชุด สี่คูณสี่ จบในแท่นเดียวนะครับผมหรือจะไปทำเป็น sub bass ก็ดันได้ถึง สิบแปด นิ้ว channel ละ สอง ใบนะครับ อีบีมเลยนะฮะตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับก็คือ channel หนึ่งนะครับผมก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อ channel นะครับที่ แปด โอห์มนะ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมที่ สี่ โอห์มนะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับนานาท่านใดหาใช้งานนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม นี่สำหรับ Micro TEch สี่ Channel นะแท่นนี้สภาพที่สวย อ่ะราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมพี่พี่นานาท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ